เฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับ อย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับเนี่ย มาฮะ มาฮะ โอ้โหนิดเดียวนะฮะ นะครับถ้าฟรีในฟรีนี่คือสวยเลยนะฮะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้โหดอกนี้สวยๆครับเพื่อนๆ 15,000 บาทครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่หน้าเกมนี้เลยนะครับอัญมณีนะครับการูด้านั่นเองนะครับนะ Garuda Gem นะครับเกมใหม่ในค่าย PC นั่นแหละนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยนะครับนะซึ่งวันนี้ก็มีงบอยู่ที่500 บาทนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเว็บที่ผมเล่นอยู่นะฮะมันแจกนะฮะนี่นะครับผมพยายาม นะครับ ผมอยากจะลองดูเหมือนกันนะครับว่าถ้าทุน500ถ้ามันแตกดีจริงนะครับทุน500เบ็ด500นะครับจะแตกขนาดไหนนะครับผม เพื่อนๆคิดว่า500 บาทที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับถ้าผมเล่นเบ็ด500เลยนะฮะ มันจะเสียหรือเปล่านะครับผม นะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับเอาใจผมด้วยแล้วกันนะฮะ มาเอาเลยนะฮะ อุ้ยได้อยู่ 2,000 โอ้โหนะฮะ นึกว่าจะหมดแล้วนะฮะมาครับ อุ้ยไม่ได้ เอ้ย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  scatter ครับ scatter หรือเปล่า scatter ไม่มา อุ้ยนะฮะ 2,000 มาเฉย เอาดีนะครับปั่น2ทีเข้า free spin ครับเพื่อนๆ เอ้ย3ทีดิ โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าเว็บนี้มันโหดจริงๆครับเพื่อนๆนะมันโหดจริงๆนะครับผมทำไมผมถึงกล้าเล่นขนาดนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ไปลองกันดูนะครับเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับเป็นเว็บตรงนะครับระบบฝากถอนอัตโนมัติด้วยนะครับใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เบ็ด500นะครับไม่เข้าสักบาทเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหนะครับ โอเค เบ็ด500จบไปที่ 2,000 นะฮะ โอ้โหนะครับไม่เข้าสักบาท มา รอบนี้อย่าบอกว่าลงอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้ถ้าลงอีกรอบหนึ่งนี่คือแบบว่า ไม่มีอะไรจะเปรียบเปรยแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้ย โอ้ยมาเฉย มาครับรอบที่แล้วนะครับเบ็ด500ไม่ได้สักบาทเลยนะฮะ รอบนี้มันต้องมาละวะ มาครับ750 บาทไป ไปต่อไปต่อ นะครับ 1,250 ไปต่อเรื่อยๆครับ โอ้โหตอนนี้คูณ3แล้วเพื่อนๆได้อยู่นะครับได้คูณอยู่ สวยสวยครับ 2,250 เฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับ อย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับเนี่ย มาฮะ มาฮะ โอ้โหนิดเดียวนะฮะ นะครับถ้าฟรีในฟรีนี่คือสวยเลยนะฮะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้โหดอกนี้สวยๆครับเพื่อนๆ 15,000 บาทครับผมโอ้โหโหดจัด โหดจัดประหลัดบอกนะฮะเกมนี้ มาเหลือ3รอบครับผม โอ้โหตอนนี้คูณ9แล้วเพื่อนๆมาดิ บอกเลยสวยสวยนะฮะ 18,000 บาทครับเพื่อนๆ มาครับเหลือ1รอบสุดท้ายนะฮะ โอ้โห นะครับก็จบกันไปนะฮะ 37,250 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าเป็นเว็บที่นะทำกำไรได้แบบว่าโคตรดีนะฮะนะเล่นทุกทีก็มีกำไรนะครับผม นะโอ้โหทุน500 บาทบวก 39,000นะฮะเรียกได้ว่าสุดจัดจริงๆนะครับเว็บนี้นะหากใครนะครับผมที่มองหาเว็บแตกง่ายๆแบบนี้นะฮะนะมองหาเว็บตรงเลยนะฮะแบบตรง 100% อ่ะนะครับนะผมแนะนำเลยเว็บนี้เลยที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับนะลิงก์ด้านล่างเลยครับผมกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะโอเควันนี้ผมได้กำไรแล้วนะครับนะผมก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับเพื่อนๆนะหากใครที่อยากเล่นตามผมนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยละกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.